สวัสดีครับ ผมชื่อสืบพงษ์ทองวันครับ ตอนนี้อายุห้าสิบเก้าปีครับ วันนี้ได้มา ที่ The Holy Land ของ ศักดิ์สิทธิ์อัลลอย นะมีโอกาสได้พบกับหลวงพ่อดีกับคุณแม่ทิพย์ นะฮะ นับว่าเป็นโอกาสอันดีก็จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาที่นี่โดยตรงครับพอดี ช่างทัศน์เป็นช่าง นะเป็นเพื่อนกันที่มหาชัยนะชวนมาทำธุระอย่างอื่นครับ นะพอดี แม่ทิพย์ นะ ก็ได้ สอน วิชาเรียกวิชาเลยนะครับ
ธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาล
ธรรมะเปิดโลก
กรรมบันดาล
อ๋อกำบันดาล
หรือพลังลมปราณประสานจักรวาล
อ๋อหรือพลังลมปราณประสานจักรวาลนะครับทีแรกก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับแต่พอดีได้เริ่มปฏิบัติตอนบ่ายสามโมง นะจนถึงประมาณ บ่ายสี่โมงใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง นะแม่ทิพย์ได้สอนตามขั้นตอนนะอยู่พักหนึ่ง นะแต่ว่าที่มาสะดุดใจแล้วก็ ทึ่งก็ตอนที่ว่ามาเปิดดู ข้อมูล นะในแอปของนาฬิกานะฮะที่เป็นนาฬิกาเรื่องสุขภาพเนี่ยมันมีอยู่สามเรื่องฮะเรื่องอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราเรื่องความดัน นะเสร็จแล้วก็ค่าของออกซิเจน แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงในในสามตัวนี้นะครับ นะอันดับแรกที่มีข้อ แตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยเอาเรื่องของหัวใจก่อนครับ นะเรื่องของหัวใจก่อนปกติเนี่ย วันนี้ถ้าเราดูสถิติมาทั้งวันนะครับ เนี่ยทั้งวันของวันนี้นะ หัวใจเต้น เนี่ยเจ็ดสิบแปด แปดสิบสามเห็นไหมแปดสิบสี่ เจ็ดสิบแปด
หันไปนี้ได้ไหม
อ่า อ่าดูนะครับอืมอืมเนี่ย เนี่ยจนถึง อ่าดูนะครับว่าตอนบ่ายสามโมงเนี่ยหัวใจเต้นที่เจ็ดสิบแปดครั้งต่อนาที เนาะแต่เราทำจบที่เวลา สิบหก จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เนี่ยสิบห้า สิบหกปรากฏว่าหัวใจเต้นอยู่ที่หกสิบเก้าครั้ง ต่อนาทีหกสิบเก้ากับเจ็ดสิบแปด เกือบยี่สิบครั้งต่อนาทีที่ลดลง อันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันต่อมาที่เห็นชัดก็คืออ่าเป็นเรื่องของความดันโลหิตครับ นะอันนี้เป็นแอปวัดความดันโลหิตของนาฬิกาสุขภาพเรือนนี้นะครับ นะดูนะครับว่าวันนี้ นะความดันอัตราความดันโลหิตเอาก่อนหน้านี้ทั้งวันเลยเห็นไหมมันจะสวิงเนี่ยสูงสุดตอนช่วงบ่ายโมง สิบโมงสี่ห้า ร้อยสิบเก้า ใช่ไหมร้อยยี่สิบห้าตอนบ่ายบ่ายโมงเศษจนมาถึงบ่ายสองโมงร้อยยี่สิบสอง แต่ดูนะครับ อ่ะก่อนเริ่มทำเนี่ยประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบหกนาทีเนี่ยร้อยสิบแปด พอทำเสร็จตอนประมาณ บ่ายสามสี่ห้า เหลือร้อยสิบสี่ ร้อยสิบสาม เห็นไหม อันนี้ไม่ได้กินยาความดันนะครับในระหว่างนั่งหนึ่งชั่วโมงนะที่ทำ กิจกรรมนี้นะครับนะอ่ะต่อมาอีกอันนึงที่เห็นชัดเลยนะนอกจากความดันก็คือ นะออกซิเจนในเลือด ออกซิเจนในเลือดเนี่ยมันน่าจะเกิดจากผลจากที่เราใช้การหายใจเข้าหายใจออก นะแบบทีๆแรงๆเนี่ยน่าจะทำให้ออกซิเจนที่เข้าในร่างกายเนี่ย ดีขึ้น นะสังเกตนะครับเออผมจะดูนะอ่ะ ช่วงวันนี้อัตราออกซิเจนก็คือเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเดี๋ยวนะครับ เนี่ยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบหก ตอนบ่ายสามโมงเนี่ยอัตราออกซิเจน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ คือพอ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนบ่ายสี่โมง นะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ นะแสดงว่ามันสามารถอธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์หนึ่งอัตราความการเต้นของหัวใจช้าลง
อธิบายว่าไง
ทั้งๆที่เรามีความรู้สึกเหนื่อยเนาะแต่การเต้นหัวใจช้าลงนะอ่ามันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายครับนะอ่าอันที่สองเนี่ยนะความดันโลหิตลดลงให้ดูตามแอปนะครับ นะอันดับที่สาม
ความดันโลหิตลดลงแล้วมันดียังไง
ก็คือออกซิเจน เพราะความดันคือถ้าความดันมันขึ้นสูงเนี่ยเราจะรู้สึกปกติแล้วจะรู้สึกแบบงงๆมึนๆนะครับ นะแต่พอความดันลดลงเนี่ยร่างกายก็รู้สึกผ่อนคลายลงมาเนี่ย นะอันที่สามก็คือออกซิเจนในเลือด ออกซิเจนในในปอดเนี่ยในเลือดเนี่ยนะที่วัดค่าความดันเนี่ยตอนเนี้ยเมื่อกี้ปกติจะเป็นคนกินข้าว มื้อเดียวตอนเย็น เพิ่งเริ่มมาได้ประมาณสองวันตอนที่นั่งอยู่เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราทนไม่ไหวแล้วเราอยากจะออกเราอยากจะหยุด มึนหัวปวดหลังปวดขา นะตอนที่ทำอยู่นะครับแต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งอ่ะซึ่งมันจะเป็นจุดพีคสุดจนเราบอกว่าเราไม่ไหวแล้วเราอยากจะบอกแม่ทิพย์ว่าเราขอเลิกได้ไหม แต่เราฝืนทำต่ออีกพักหนึ่ง จนถึงตอนนี้ เรารู้สึกว่าตอนนี้เราไม่หิวข้าวเหมือนตอนที่เรานั่งตอนนั้นเลยครับตอนนั้นเราหิวข้าวเราเหนื่อยเราอยากพักเราอยากหยุดแต่ตอนนี้เรากลับมาเป็นคนปกติเหมือนกับกินข้าวมาอิ่มแล้ว เนาะเหมือนกับคนที่ เหมือนกับคนที่อะไรนะเพิ่งอัดฉีดร่างกายขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ย แต่ก็จะลองดูว่าเดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยเราจะรู้สึกเพลียจะรู้สึกเหนื่อยอีกตอนไหนนะครับ นะเดี๋ยวกลับไปกลับไปที่บ้านก็จะลองแบบนี้ก่อนนอนอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าที่ที่ที่มีอาการป่วยก็คือหนึ่งเป็นความดันโลหิตสูงแต่ว่าไม่ได้กินยาพยายามลดน้ำหนักลงนะอันที่สองเนี่ย ก็คืออาการของเขาเรียกภาษาของอะไรนะ แพทย์แผนโบราณเขาเรียกว่ากระษัยจุกอก ซึ่งเวลาเรานอนเนี่ย มันเหมือนมีลมในท้องฮะพอเราเราตื่นขึ้นมาไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนหรือตอนเช้าเนี่ยลมเนี่ยมันก็จะดันขึ้นมาแล้วมันก็จะพากรดเนี่ยมาจุกที่อกเนี่ยแสบอยู่ประมาณสักห้าถึงสิบนาที เนี่ย แล้วแล้วอันที่สามก็เรื่องของสายตาครับ นะเดี๋ยวจะลองดูว่า ทำคืนนี้ต่อไปเนาะแล้วก็อีกวันต่อไปต่อไปเนี่ยอาการพวกนี้จะเป็นไงยังไงจะมาอัปเดตผ่านแม่ทิพย์นะครับครับขอบคุณครับ